กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ออกปฏิบัติงานทางการช่างตามแผนงานโครงการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ปรับปรุงผิวการจราจรคสลกว้าง 5 เมตร บ้านน้ำโมง หมู่ 1 ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ปรับปรุงผิวการจราจรคสลกว้าง 5 เมตร บ้านจำปาทอง หมู่ที่ 9 ตำบลปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ณ พื้นที่ปฏิบัติงานตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ และตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส